นายประพันธ์ตรีบุปผาปลัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ฤาบุพเพสันนิวาสสอง ภายใต้คอนเซปต์ของงานคือเชิญอเจ้าทั้งหลายนุ่งโจมห่มสบายสัมผัสชีวิตวิถีไทยสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์ช็อปชิมลิ้มลองอาหารไทยแบบครบรสครับ กิจกรรมภายในงานก็เน้นการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมความรู้ด้านประวัติศาสตร์การแสดงการแต่งกายและการทำอาหารในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์ที่ได้รวบรวมเอาไว้ในงานฤาบุพเพสันนิวาสซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมไปจนถึง สาม สิงหาคมนี้เพื่อมอบให้กับนักท่องเที่ยวและยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวส่งเสริมรายได้ให้กับผู้ประกอบการรวมทั้งเป็นสีสันของทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ นอกจากนั้นจะได้สัมผัสบรรยากาศชีวิตวิถีไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์ที่จัดเอาไว้อย่างสวยงามทั้งสี่โซนนะครับได้แก่โซนเรือนครัวโซนนอกชานโซนตลาดย้อนยุคและมีโซนถ่ายรูปเช็คอินด้วยนะครับ พร้อมด้วยสบายโจงกระเบนและผ้านุ่งลวดลายสวยงามมีภายในงานด้วยนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมสุดพิเศษ Meet and Greet กับดาราชื่อดังนะครับคุณโป๊ปธนวัฒน์ในวันที่หนึ่งสิงหาคมณลานกิจกรรมชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยาครับ